สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ลาวพัฒนาสองสำนักเด้อท่านผู้ชม ปูสังขะกับพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยสิพามาตามต่อลาวพัฒนาปูสังขะกับพ่อจ่อยกันเลยเนาะค่ะเนาะ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชมหมานบ่ท่านผู้ชมลาวพัฒนาเมื่อวานนี้ ของปูสังขะท่านผู้ชม เลขวิน เข้าสี่สอง เลขเด่นบ่มาท่านผู้ชม เลขเด่นปูหลุดดีเด้อท่านผู้ชมช่วงนี้งวดนี้เอาจังใดท่านผู้ชม หนูหน่อยมักเลขปู เลขปูบ่มาท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลุด เลขเด่น หลุดแหมท่านผู้ชมงวดนี้เอาจังใดแต่ว่าเลขวินปูเขาจับคู่บ่เข้าเด้ท่านผู้ชม เข้าแต่เลขวิน งวดนี้จังใดท่านผู้ชมตามต่อเนาะค่ะเนาะ หรือว่าเบิ่งไปก่อนก็ได้เด้อท่านผู้ชม อ่างวดนี้ถิ่มบ่แม่นสิมาบ่ท่านผู้ชมสำหรับแนวทาง อ่าเลขปู เอาจังใดงวดนี้เฮาก็เบิ่งไปก่อนเนาะค่ะเนาะหรือว่ามันชนกับเลขเด่น อ่าสุดใดเฮาจัง จับเทียบเอาเนาะท่านผู้ชม เอามาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ แนวทางของปูท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณสำหรับแนวทางลาวพัฒนาปูสังขะกับพ่อจ่อยเด้อค่ะเด้อ ขอขอบคุณ ทั้งสองท่านนะคะ มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาปูสังขะประจำงวดวันที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ทับสามหกสิบแปดนะคะ เลขวิน เลขวินสี่ห้าหก เจ็ดแปดสอง สิเบิ่นบ่น้อท่านผู้ชม เลขปูเลี่ยง สี่ห้าหกเจ็ดแปดสองแต่ว่าบ่ได้เลี่ยงทั้งหมด ระวังเบิ่นเด้อท่านผู้ชมงวดนี้ วันศุกร์เลขออกวันศุกร์ท่านผู้ชม ระวังแน่เด้อท่านผู้ชมงวดนี้เลขออกวันศุกร์ท่านผู้ชม ต่อมาเลขเด่น เลขเด่น เลขวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองเลขเด่นนะคะ เด่นสี่ห้าหก เด่นสี่ห้าหกนะคะ จับคู่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ป้าท่านผู้ชมหาหก เมื่อวานนี้ฟันไปหาหกท่านผู้ชม ห้างเดี่ยวงบหน่อยหงายหลังทวนบัดเดียวท่านผู้ชม หกห้า หกหก หกเจ็ด ชุดสามตัวนะคะ มีสี่หกเจ็ด สี่หกแปด สิกลับมาง่ายบ่น้อท่านผู้ชม แนวทางปูไหมท่านผู้ชมปูสังขะ สี่เจ็ดเจ็ด และสี่ห้าเจ็ดนะคะ ระวังเบิ่นแน่เด้อท่านผู้ชม ปูย้ำมาว่าระวังเบิ่นเด้อค่ะเด้อระวังเบิ่นด้วยนะคะ ระวังเบิ่นน้ำแน่ท่านผู้ชม ท่านใดมักกระจัดเลยเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางเลข เลขเบิ่นเนาะค่ะเนาะ แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแนวทางปูท่านผู้ชม แนวทางลาวพัฒนาปูสังขะนะคะ แคปหน้าจอนะคะ เลขวินสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะ เด่นสี่ห้าหก จับคู่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด ห้าห้าห้าหกห้าเจ็ด หกห้าหกหกหกเจ็ดนะคะ ชุดสามตัวสี่หกเจ็ด สี่หกแปด สี่เจ็ดเจ็ด สี่ห้าเจ็ดนะคะ ปูฟันรูดหกเด้อท่านผู้ชม ฟันวิ่งรูดหกนะคะ เอาต่อมาของพ่อจ่อยเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของพ่อจ่อยนะคะ ของพ่อจ่อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเลขเด่นกอดข้อกันมาเด้อท่านผู้ชมเด่นสองสามสี่เลขเด่นกอดคอกันมาที่สองสี่สี่สองนะคะ จับคู่บ่แตกเด้อท่านผู้ชม ของพ่อจ่อย เลขเด่นผ่านแล้วก็ เลขดับบนล่างท่านผู้ชม ดับบนล่างดับหนึ่งเอาอยู่นะคะงวดที่ผ่านมาจับคู่บ่แตกเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะงวดนี้เลขเด่นพ่อจ่อยมาดีเด้อท่านผู้ชม อ่า เด่นแปดเก้าศูนย์ จับคู่ เก้าห้าเก้าสี่ เก้าสาม แปดห้าแปดสี่แปดสาม ศูนย์ห้าศูนย์สี่ศูนย์สาม ดับบนล่าง ดับหนึ่ง ตัวเดียวนะคะ ดับบนล่างคือหนึ่ง เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางลาวพัฒนาพ่อจ่อย แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทั้งสองท่านเด้อค่ะเด้อลาวพัฒนา เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มีเพียงเท่านี้ แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ